สวัสดีค่ะ เรียนรู้ปฐมวัย by ครูดาวค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีคำพื้นฐานเด็กปฐมวัยนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ วันนี้เป็นคำพื้นฐานหมวดปฐมวัยในหมวดชอช้าง และหมวด ซอโซ่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย คำแรก คำว่า ชุด ชาวนา ช้อน ช้าง ชอบ ชาม และชมพู่ ในหมวดต่อไปนะคะ ก็เป็นหมวดของซอโซ่ ซึ่งซอโซ่มีแค่หนึ่งคำเท่านั้นเอง คือคำว่า ซื้อ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคำพื้นฐานเด็กปฐมวัยในหมวดชอช้าง และหมวดซอโซ่นะคะ เด็กๆลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆที่คุณครูดาวเคยสอนไว้นะคะ และทบทวนกันอีกทีหนึ่งเด็กๆจะจำได้แม่นขึ้นเลย วันนี้คุณครูดาวลาไปก่อนนะคะ กับเรียนรู้ปฐมวัยบายครูดาว สวัสดีค่ะ